แล้ว
หมานอยู่ครับปลานะครับสองตัว
เขาตกตรงไหนอ่ะ
เนี่ยตรงบ่อเนี่ยธรรมชาติ
โอ้
ผลงานตกปลาวันนี้ครับผมได้แค่นี้แหละ เมนูวันนี้ทอดปลาครับที่หามาได้วันนี้ ปลานิล
เออนี่เนาะบ่มือจับอ่ะ